ผมองกูล อังคเจริญนะครับผอ.ส่วนควบคุมด่านศุลกากรนครพนมนะครับ ลักษณะของพฤติการนะครับก็คือเมื่อวานนะครับวันที่สองตุลาคมนะครับเวลาประมาณสิบ สิบโมงนะครับ สิบนาฬิกา ขณะที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรปฏิบัติงานตามปกตินะครับที่ด่านพรมแดน นะครับก็จะมีรถ บรรทุกพ่วงหางลากนะครับ เข้ามาที่ด่านพรมแดนนะครับโดย รถหางลากเนี้ย รถบรรทุก พ่วงนะครับ จะมีทะเบียนหัวลากคือทะเบียนบใบไม้คอควายหนึ่งแปดห้าห้า กำแพงกำแพงนครนะครับแล้วก็ทะเบียนหางก็คือบคหนึ่งห้า หกแปดกำแพงนครนะครับเป็นรถลาว นะครับก็ได้ บรรทุกสินค้าเข้ามาที่ด่านพรมแดนนะครับ ขอขออนุญาตนะครับ
การ ตรวจเนี่ยทางศุลกากรเนี่ยก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์แต่ว่าเนื่องจากว่าปริมาณสินค้านำเข้าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับถ้าเราไปตรวจทุกคันเนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นปัญหาทำให้เกิดการล่าช้านะครับแต่ว่ามาตรการของเราเนี่ยเราก็จะ สุ่มตรวจประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก พฤติการคราวนี้นะครับก็เมื่อกี้สักครู่เนี่ยได้หารือกับท่านนายด่านนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับตมแล้วก็ ผู้แทนนรขเนี่ยเราก็คงจะมีมาตรการเพิ่มเติมแต่ว่าเราคงจะไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นช่องทางให้เขาหลบเลี่ยงนะครับแต่ว่ายืนยันว่าเราก็จะมีมาตรการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ย เราก็ต้องพึงระวังในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้วยนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ว่าเราก็จะให้ balance กันนะสมดุลกันนะครับในเรื่องของการป้องกันผู้ต้องหาเนี่ยเป็นพนักงานขับรถนะครับของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเขามีข้อมูลแล้วนะครับได้ทางท่านผู้กำกับตมก็ประสานกับตมฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับในการที่จะดำเนินการติดตามจับกุมแล้วก็ทราบเบื้องต้นว่าทางบริษัทเอกเอกชนขนส่งเนี่ยนะครับตอนนี้เขาให้รางวัลนำจับนะครับทางฝั่งนู้นนะครับเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก่อนก่อนที่ผมมาเนี่ยผมได้ประสานกับบริษัทคลังสินค้าที่นี่นะครับแล้วก็ วันนี้ทางบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะประชุมหารือเพื่อวางมาตรการกันนะครับซึ่งในโอกาสต่อไปเดี๋ยวทางท่านนายด่านเนี่ยคงจะได้เสนอมาตรการนะครับที่อาจจะเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการระวังป้องกันเรื่องของยาเสพติดซึ่งมันเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับในการที่จะป้องกันเรื่องของแนวชายแดนนะครับในเรื่องของ supply เนี่ยทำอย่างไรไม่ให้เข้าไปสู่ชั้นในได้ครับ
ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะคะหน่วยกำลังทุกหน่วยที่ช่วยกันนะคะ ดิฉันพันตำรวจเอกหญิงจิรตาสามนะคะจาก ในด่านศุลกากรนะคะขอเจ้าหน้าที่ ในการตรวจพิสูจน์ทราบเบื้องต้นนะคะในส่วนของของกลางยา วัตถุนะคะที่เขาเจอวัตถุเกล็ดสีขาวเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะเพราะนั้นเราซึ่งเป็นหน่วยสถานตรวจพิสูจน์ยาเสพติดนะคะก็เลยให้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะได้มา ทำการนะคะ ตรวจ ตรวจพิสูจน์นะคะทั้งภายนอกภายในอะไรต่างๆตามกรรมวิธีหรือตามหลักการทางสากลของทางหน่วยพิสูจน์หลักฐานนะคะซึ่งเมื่อวานก็ได้ดำเนินการไปไปแล้วก็ได้นำเรียนทางท่านในด่านเรียบร้อยนะคะในในส่วนนี้นะคะเราก็
แต่ดูดูลักษณะเนี่ยนะครับผมว่าเขาก็คงจะใช้ โอกาสนะครับที่เจ้าที่ปฏิบัติงานเนี่ยเราก็เรียกว่าใช้ระบบการสุ่มตรวจนะครับจากเดิมสังเกตว่านรขเนี่ยจะจับได้ทุกสัปดาห์เราสังเกตว่าจะจับได้ทุกสัปดาห์นะช่วงหลังๆนี่จะหายไปนะครับผมคิดว่าผู้ค้าเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับวิธีการเข้ามานะผมคิดว่ามันเป็นลักษณะนั้นนะในการที่เขาเขานักค้าก็จะเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าที่เราก็เมื่อเรา พบเคสเนี้ยเราก็จะระวังป้องกันนะครับแต่ว่าในมาตรการเดิมๆเนี่ยเราก็จะไม่ละเลยนะครับก็ไม่ไม่ละเลยครับ
ท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่เรามาแถลงการจับกุม ยาเสพติดที่ลักลอบปะปนเข้ามากับสินค้าในการนำเข้าที่ด่านพรมแดนมิตรภาพสามนะคะ ก็ ของกลางที่จับได้ก็จะมีบุหรี่แล้วก็ยาไอซ์นะคะยาไอซ์ห้าสิบกิโลแล้วก็บุหรี่สองร้อยกว่าแท่ง ค่ะ เดี๋ยวให้ผอ.คุณบรรยายพฤติกรรมนิดนึงนะคะ
นะครับประมาณห้าสิบกิโล นะครับ แล้วก็ บุหรี่ต่างประเทศนะครับ ที่ศุลกากรเราเนี่ยก็เห็นว่าลักษณะ รถเนี่ยพฤติกรรมของคนขับของอะไรเนี่ยมีความน่าสงสัยนะครับเราจึงขอตรวจนะครับในเบื้องต้น นะครับแล้วก็ ระหว่างที่จะเริ่มทำการตรวจเนี่ย คนขับเนี่ย ก็ใช้จังหวะ จังหวะเผลอนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปเลย นะครับจากนั้นเนี่ย พอเจ้าหน้าที่เราจึงได้ตรวจค้นรถโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ จนกระทั่งได้พบ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test ก็
อันนี้คือครั้งที่สองนะคะ นะคะ นะคะ อันที่สองก็ยังเป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็จะมี
อืม
ชั้นที่สามนะคะค่ะ มาสามชั้นนะคะโดยน้ำยาที่เราใช้จะมีสองชุดด้วยกันนะคะ ก็คือใช้น้ำยาที่ใช้ในห้องปฏิบัติการในการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดนะคะ ก็จะมีน้ำยามาร์คมิกแล้วก็น้ำยามาม่า แล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะคะของ เขาจะอัดแข็งแน่นมากแต่ยังไม่ทำปฏิกิริยาอะไรจนกว่าจะครบทั้งสามขวด ค่ะ
มันจริงๆมันต้องเรียบตามถุงปูนถูกไหมคราวนี้มันปูดออกมา พอมันปูดออกมาเนี่ยเราก็เลยสงสัย พอสงสัยไปในเนี้ยมันจะมีพอไม่มีรูปมันจะมีมาม่ามีนู่นนี่นั่นคือเหมือนกับอ่าปนอยู่ แล้วเราก็ไปเจอเนี้ยอยู่ใต้มาม่า พอใต้มาม่าปุ๊บก็ถามเขาว่าอะไรเขาก็บอกว่าเป็นขมิ้น เด็กก็เกิดความสงสัยว่าขมิ้นอะไรมันอัดก้อนมาก็เลยขอแกะ พอขอแกะตัดกระสอบขอแกะไปแล้ววิ่งอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ดีแล้ว ก็เลย เรียกผู้ใช่ค่ะนี่ออกมาจากตรงนี้คือตรงที่เราตรวจตมตรงที่ตมตรงเนี้ยนะคะเนี่ยใช่ไหมตรงนี้ตม ศุลกากรเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ให้จอดเพื่อตรวจเพราะจอดในเนี้ยมันจะทำให้รถติด เราก็เอาเขาออกมานี่มันก็จะอยู่ตรงเนี้ยเออที่มัน ใช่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 คือในเก๋งก็มีในเก๋งก็เจอบุหรี่ แล้วพอยังเจอนูนอีกก็นึกว่าจะเป็นบุหรี่ไงฮะก็เลยเข้าไปดูไปกดเป็นมาม่า กระทะหรืออะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยแล้วก็มีของ
ไม่ทราบว่ามีหน่วยไหนที่ยังไม่เซ็นไหมคะบันทึกจับกุมคะ